ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายชัชวาลแพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ดพรรคไทยสร้างไทย ขออนุญาตหารือท่านประธานถึงความทุกข์ร้อนของพี่น้องในพื้นที่ครับ กับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชาวบ้านศรีสุขหมู่สองตำบลกกกุงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสิบหกหลังคาเรือนจำนวนประชากรสี่ร้อยสิบคน มีความเดือดร้อน น้ำประปาหมู่บ้านไม่ไหลมาเป็นระยะเวลาเกือบหกเดือนครับท่านประธานเนื่องจากหมู่บ้านศรีสุขไม่มีระบบผลิตน้ำประปาหมู่บ้านใช้เอง ต้องอาศัยใช้น้ำประปาจากหมู่บ้านอื่นมาโดยตลอด แต่ปีนี้หมู่บ้านใกล้เคียงต้องหยุดจ่ายน้ำประปามายังบ้านศรีสุขเพราะปริมาณน้ำที่ผลิตได้ไม่เพียงพอทำให้บ้านศรีสุขขาดแคลนน้ำอย่างหนัก หน่วยงานในพื้นที่นั่นก็คือเทศบาลกกกุงต้องนำรถขนน้ำมาแจกจ่ายให้พี่น้องวันละหนึ่งเที่ยวแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้อง และอีกหนึ่งปัญหาครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชาวคูเมืองหมู่หนึ่งหมู่สามหมู่เก้า ตำบลคูเมืองอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดถึงปัญหาน้ำประปาขุ่นเหลืองและไม่พอใช้ เนื่องจากคุณภาพน้ำดิบที่ใช้ในการผลิตน้ำประปามีคุณภาพต่ำ ระบบประปาหมู่บ้านผิวดินมีอายุการใช้งานเกินยี่สิบปี สภาพชำรุดทรุดโทรมมีกำลังผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของชุมชนที่มีครัวเรือนเกือบห้าร้อยครัวเรือนประชากร หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน ท่านประธานครับวันนี้ผมไม่ได้มามือเปล่าผมนำหลักฐานมาด้วยครับนั่นก็คือน้ำสองขวด นะครับขวดแรกเนี่ย คือน้ำที่ใช้หุงข้าวล้างหน้าแปรงฟันอีกขวดหนึ่งเป็นน้ำที่ใช้รดต้นไม้ ท่านประธานลองทายดูครับว่าขวดไหนที่ใช้รดน้ำต้นไม้ขวดไหนใช้แปรงฟันถ้าคนทั่วไปก็คงจะคิดว่าขวดนี้ครับ ใช้ล้างหน้าแปรงฟันแต่ผิดครับ ขวดนี้เนี่ยผมเปิดจากสวนหน้าอาคารรัฐสภาแห่งนี้ ส่วนอีกขวดหนึ่งครับ นี่คือน้ำที่พี่น้องชาวคูเมืองสามหมู่บ้าน ใช้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันมาตลอดระยะเวลาเกือบยี่สิบกว่าปี ผมเป็นผู้แทนสมัยแรกปัญหาเยอะแยะมากมายแต่นี่เห็นแล้วหดหู่ครับภาษาอีสานคือเหมือนคำเสียวครับปัญหานี้ โรคนิ่วโรคไตที่พี่น้องชาวอีสาน ได้รับผลกระทบ ร้อยละสิบหก ร้อยละหกสิบห้าเกิดจากการดื่มน้ำไม่สะอาด ทั้งสองปัญหาท่านประธานครับอยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งเทศบาลกกกุงและเทศบาลคูเมือง ผมได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหา จากผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำชุมชน เห็นตรงกันว่า จำเป็นต้องก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านผิวดินเพื่อช่วยเหลือพี่น้อง เพราะพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่น้ำเค็ม ไม่สามารถนำน้ำปรับน้ำบาดาลใต้ดินมาใช้ได้ และลำพังงบประมาณของท้องถิ่น คงไม่สามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องได้ ผมขอฝากท่านประธานไปยัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยดำเนินแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้พี่น้องในพื้นที่ด้วยครับด้วยความเคารพครับท่านประธาน